สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการซ่อมนะครับผมพัดลมหม้อน้ำนะครับผมของ รถ โตโยต้า นะครับผมตัวนี้เป็นพัดลมหม้อน้ำของ โตโยต้า Camry นะครับผม หรือพัดลมแอร์นะครับผมมันจะใช้ ตัวเดียวกันนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ S นะครับผมมันจะมีตั้งแต่ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับไซส์ L ก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดนะครับผม พัดลมส่วนมากก็จะมีหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม เป็นของ Honda ก็ส่วนมากจะมีหมุนซ้ายหมุนขวาสลับกันนะครับผมต้องดูที่ลูกศรนะครับผม ก็ถ้าเป็นของ Toyota ส่วนมากก็จะเป็น หมุนขวานะครับผมเป็นแบบ พัดลมดูดออกนะครับดูดระบายความร้อนนะครับผม ตัวนี้เป็นของไอ้เดนโซนะครับผมผลิตที่ อินโดนีเซียนะครับผม เป็นพัดลม ไอ้ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการแกะนะครับผมวิธีการแกะก็ มันจะมี ตัวล็อก แผ่นฝามันข้างหลังครับข้างๆเนี่ยครับผม แต่ก่อนเราจะแกะนะครับ ต้องหาสี เมจิกมามาร์กตำแหน่งไว้ก่อนนะครับเพื่อทำการแกะ วิธีการแกะก็งัดขึ้นมานะครับ งัดข้างๆนี่ครับ รอบๆเลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมทำการงัดไว้แล้วครับ ส่วนมากพัดลมนะครับผมพัดลม หม้อน้ำครับผมของรถ ไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota นะครับผมก็ อันนี้ผมจะพูดถึงหลักๆนะครับผม ส่วนมาก ที่เห็นการตัดต่อสายไฟนะครับผมส่วนมากหมุนกลับข้างหรือปลั๊กไม่ตรงรุ่นนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไปซื้อแบบปลั๊กตรงรุ่นบางที มันอาจจะมีนะครับแต่ราคามันแพงนะครับผมเขาก็เลย ช่างก็เลยต้องการ ที่จะดัดแปลงนะครับผม ต่อสลับสาย ตัวนี้แกะออกมานะครับ แล้วก็งัดออกมาสองถาด นี่นะครับ ตัวนี้จะมีฐานทั้งหมด สี่ก้อนนะครับผมก็เป็นคู่ๆนะครับผม ไอ้ บวกสองลบสองนะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผม ถ้าลักษณะแบบนี้ก็ ถ่านหมดนะครับผม ถ้าถ่านหมดก็ส่วนมากก็สามารถ เปลี่ยนถ่านได้นะครับผม ถ่านก็ร้านตามร้านอะไหล่ก็มีขายสามารถ ปะกีเชื่อมแบบนี้เปลี่ยนถ่านได้นะครับผม กรณีแรกนะครับถ้าถ่านหมดนะครับ แล้วก็ตัว กรณีที่สองนะครับผมถ้าตัวที่ฝามันนะพัดลมมันคอนนะครับผม มันคอนใบมันโยกซ้ายโยกขวานะครับผม ก็ให้สันนิษฐานว่าเป็นที่บูชพัดลมเสียครับถ้าบูชเสียก็ สามารถเปลี่ยนบูชใหม่ได้ครับผมวิธีการเปลี่ยนก็ เอาคีมล็อกจับ จับลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ งัดๆแล้วก็ดึงครับ ออกครับ เวลาการใส่ก็ดูนะครับ มันจะมีแอ่ง แบบนี้ครับ มีบ่า บ่าล็อกแบบนี้ ใส่ให้ถูกข้างด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เวลาซื้อมาเปลี่ยนก็สามารถวัดตามร้านอะไรมีครับ แต่ถ้ากรณี ทุ่นนะครับผม หรือ หัวคอมมาเราต้องดึงออกมาครับ แต่ตัวนี้ผมทำการถอดมาล้างนะครับผม มันไม่ค่อยมีผงถ่านสักเท่าไหร่ เนี่ยถ้าถอดมาเราพยายามสังเกต หลักๆเราต้องสังเกตดู ตัวหัวคอมก่อนนะครับ ว่ามันสึกไหมครับ ถ้าสึกในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับป่ะ มันจะสึกเป็นร่องถ่านเลยครับ สึกเยอะเกินไปบางทีก็ ไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับผม ทางที่ดีก็เปลี่ยนใหม่น่าจะดีที่สุดครับ เพราะว่าซ่อมไปเดี๋ยว เครื่องจะฮีทได้ครับผม จะ เสียกินข้าวลิงนะครับ ถ้ามันสึกเยอะนะครับผม เหมือนในคลิปครับ แต่ถ้า เราถอดมาแล้วถ่านหมดอย่างเดียว ก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่านนะครับ แล้วก็ ขัดหัวคอมนะครับ แล้วก็แซะตามร่อง หัวคอมนะครับผม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำการประกอบใส่ วิธีการประกอบนะครับผมก็ ใส่ตัวทุ่นเข้าไปก่อนเลยครับผม แล้วก็ ถ่านมันนะครับผม วิธีการใส่ก็ใส่ให้ถูกข้างนะครับผม ฝั่ง ถ่านนะครับ มันจะความไปอยู่ด้านในนะครับ ฝั่งเรียบๆจะนูนขึ้นนะครับ วิธีการใส่ครับ มันจะมี เงี่ยง เว้าล็อกแบบนี้สองข้างนะครับ สังเกตดีๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเรา ใส่ประกอบไม่ถูกนะครับผม มันจะ ประกบไม่สนิทนะครับ ทำให้ไอ้ น้ำเข้าได้ครับ น้ำเข้ารูระบายตรงนี้ได้ครับ วิธีการใส่นะครับผมก็ ถ้าถ่านยาว ถ้าเราเปลี่ยนถ่านนะครับ ก็หาลูกบล็อก เบอร์สิบเก้าก็ได้เอามาแหย่ เข้าในซองถ่านแล้วค่อยๆกดไล่นะครับ คล้ายๆแบบนี้ค่อยๆกดไล่ๆแบบนี้ แต่ถ้าสั้นๆก็สามารถ กดเข้าได้เลยครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็หมุนหานะครับ เนี่ย มันจะมีเงี้ยงล็อกข้างๆเนี่ยใส่ มันจะสนิทเลยครับ มันก็ประกบฝาเข้าไปเลยครับ ตอนใส่ก็แนะนำให้ ทาจาระบีหน่อยเดียวนะครับ ทากันลื่นตรงนี้ ให้มันหมุนคล่องๆนะครับ แล้วก็ทำการเอา คีมปากแหลมหนีบเลยครับ หนีบล็อกรอบๆเลยครับ ให้มัน ครบทุกตัวนะครับ ให้มันอยู่ เรียบร้อยครับผม ก็ ผมจะบอกอีกเทค เทคนิคหนึ่งครับ สวยมากนะครับผม ผมจะเจอ ผมไม่ว่า ไม่ ไม่ได้โจมตีใครนะครับ ผมจะเจอ ร้านอื่นนะครับ ไปใส่มานะครับ วิธีการใส่นะครับ เขาจะใส่พัดลมชอบใส่ หมุนสลับข้างนะครับ ทำให้มอเตอร์สาเหตุที่มันไม่ทนบางทีมัน น้ำมันเข้าเวลาเราล้างรถหรืออะไรครับ พอมันเข้าไป ข้างในรูตัวระบายความร้อนเนี่ย มันจะทำให้มอเตอร์พังครับผม วิธีการใส่ก็ประกอบดูดีๆครับ ตัวที่มีรูก็คว่ำลงข้างล่างนะครับผม อย่าห้ามหงายขึ้นอย่างนี้ครับ ถ้าหงายขึ้นก็น้ำจะเข้านะครับผม ทำให้ข้างในเป็นสนิมครับ ครับผมก็ ถ้าหวังคลิป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ